สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่าเวลาเราจะตัดสติกเกอร์ ขนาดซึ่งใหญ่กว่าหน้ากว้างของเครื่องตัดนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น เครื่องตัดขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เรากำหนดกระดาษขนาดกระดาษสติกเกอร์นี่หน้ากว้างเขา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วทีนี้งานของเรานี่กว้างถึง สี่สิบ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วเราจะมาตัดเราจะแบ่งตัดภาพยังไงนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือนี้นะครับ เราให้เรากด ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนี่ครับ เราวาดขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ตัด ตัดกับตรงตัดอันนี้นะครับ ตัดตัวเส้น เรายกขึ้นมาไว้ข้างบน ตัวเส้นสี่เหลี่ยมนี่ผมจะลงสีจะได้เห็นชัดนะครับ เรานำตัวนี้กับตัวนี้จับไว้สองอันนะครับ จากนั้นเราก็กด intersect นะครับ แล้วก็ จับตรงนี้นะครับของตัวสีดำนี้นะครับ กดเข้ามาข้ามมานะครับ แล้วก็ บวก แล้วที่ผมจะจับ แล้วเราก็จับตัว ดูนะครับ ตัวนี้นี่ถูกตัดออกมาแล้ว เพราะเรา intersect เอาส่วน ส่วนนี้มาตัด แล้วก็จับอ้อมจากนี้จากฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้เป็นข้างหลังตรงกลางใส่นะครับ แล้วขอบ แล้วเรา จับลากมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วขณะลากนี่เรากด control เขาจะคงรักษา ยี่สิบสี่ นิ้วไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จับตัวแบบไว้ จับตัวนี้ไว้แล้วกด intersect เราก็ได้ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมาตัดสติกเกอร์ นะครับ เอาตัวนี้ทิ้งไป แล้วก็จับตัวนี้เข้า เข้าเครื่องแล้วก็สั่งตัดออกไป แล้วก็จับตัวนี้มาเข้าเครื่อง แล้วก็สั่งตัดออกไป จากนั้นเราก็ค่อยเอามาติดกัน เอามาแปะติดกันนะครับ กรณีที่เราต้องการเว้นเผื่อ คือการเว้นเผื่อนี้ลักษณะว่า ให้ให้รอยต่อเข้าทับกันไปเลย เพื่อที่เราจะมาตัดทีหลังจะได้ไม่เห็นช่องว่างระหว่างรอยต่อนะครับ นี่ผมจะทำให้ดูใหม่ เราใช้ตัวสี่เหลี่ยมตัวเดิมวางไว้ก่อนครับ ตัวนี้เราวางเข้าไป แล้วเราเริ่มตัดจากตัวนี้ ใช้ตัวนี้ตัด เราตัดไปก่อน intersect นะครับ เราได้ส่วนนี้เก็บไว้ก่อน ตัวสี่เหลี่ยมนี้เห็นไหมครับ เราจะลักษณะให้เขากิน กินเข้ามา นิดหนึ่งก่อน กินเข้ามานิดหนึ่งก่อน แล้วก็ เยื้องตัวนี้ไป แล้วค่อยเอาตัวสี่เหลี่ยมนี้มาตัด intersect อีกทีหนึ่ง ก็ ก็จะได้ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งงานของสองชิ้นเนี่ยมันจะมีการ เหลื่อมของงานอยู่ด้วย เวลาไปต่อนี่มันก็จะ ทำให้รอยต่อสนิทนะครับ ผมจะทำให้ดูเป็นลายเส้นนะครับ มันจะแปะเหลื่อมกันนิดนึงแล้วเราก็คัตเตอร์กรีดกลางนะครับ แล้วก็ลอกลอกส่วนที่เหลือออก การที่เราคัตเตอร์กรีดกลางนี่มันจะกินทั้งหน้าทั้งหลัง รอยต่อจะสนิทนะครับมองไม่เห็นรอยต่อเลย ก็เป็นการตัดสติกเกอร์แผ่นใหญ่ด้วยเครื่องหน้ากว้างเล็กนะครับ ลองทำกันดูครับ